บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณใดที่ว่าสบายดีทุกท่าน เอฟ ซี อ่ะ แรกนี่ก็พา เอฟ ซี มาใส่บ่วงหนูนะครับผม ครับสีข้ามไฟนี้ไปนะผมไปใส่นะฝั่งนั้นนะครับผมที่เป็นหญ้าค่าหลายๆนะครับ อ่าซึ่งก็ใส่หน้าพี่บ่าวนะครับผมก็ ผมไปเช็คเบิ้งมาเช้าหนูยังอยู่นะครับผม ผมก็เอาไปละสองตัวนะครับ แต่ว่ายังมีหนูอยู่แต่หนูมีหลายนะ เอฟ ซี นะ อุ้ยอุ้ย เดี๋ยววันนี้มาใส่บ่วงนะครับผม ข้าม ข้ามห้วยมาก่อนนะครับผม เอฟ ซี ฝั่งนี้ ส่วนฝั่งทางพี่บ่าวนะรู้สึกจะเป็นโล่งนะครับผมหนูไม่ค่อยอยู่แล้วนะครับผม ข้ามมาอยู่ฝั่งนี้นะครับผม เอฟ ซี นะ หาอยู่หากินนะครับผมใส่หาอยู่หากินนะครับ วันนี้ใส่บ่วงนะครับ เนี่ยมีวิธีเคล็ดลับ การใส่บ่วงหนูเล็กๆน้อยๆมาฝาก เอฟ ซี นะ สูตรใครก็สูตรใครนะครับผม อ่ะแถวบ้านผมก็บ่ถือว่าเป็น หนูก็บ่ถือว่าหลาย เอฟ ซี นะแต่ก็พอพอมีครับพอมี ถ้าใดก็คือเจียวนะครับผม ถ้าอื่นเขาบอกว่าหนูหลายจน ขนใส่รถ กระบะเมื่อนะครับบ้านผมบ่หลายปานนั้นนะครับผม ครับผม ดูดูนี่นี่นี่ ครับนี่ข้างห้วยเขา เบ้อเอฟ ซีดูหางหาง นี่ดูรอย นี่คือรอยรอยรอยหางลาก เออหนู นี่เป็นรอยของหาง ครับ นี่ หางรอยหางหนู อืมนะครับผม มา ที่เราจะดัก บ่วง มาแรงมายานำกันนะครับผม อ่าโซนนี้ก็ศัตรูของเฮาก็มีอยู่คือเขาแมวนะครับแมวนะครับ แต่ก็วัดดวงกันไปเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาจัดการก่อนนะครับ อ่ะ ครับ ไปบวงก่อนครับ เอฟ ซี หาอยู่หากินนะครับผม นี่เจอหาง หนูลากลากหางแล้วหนูใหญ่ บ่วง เฮ้ย รอยลากหางก็มีเว้ย แบบนี้มั่นใจ เดี๋ยว ฮึบ นี่ต้องไม้ก่อน ไม่ไม้ไม่ได้แล้วบวกหาอะไรตัวแล้ว อืม เออ อากาศเริ่มหนาวเย็นเย็นเย็นแล้ว หาหาหา หารอยใหม่ๆก่อน โอ้ โอ้โหนะ ใส่ใส่สองด้วย มันจะแรงแรง ปึ๊บเราโอเคปึ๊บอืม อืม เดี๋ยว เดี๋ยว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  เอา ทางนู้นออกหากินนะนี่ดู เอานี่ อันนี้นี่นี่ อันนี้อ่ะดักตรงนี้หนึ่งตัว เอา หนึ่งตัวหนึ่งตัว อ่ะงานนี้แหละ คอยดูผลงาน นะครับผม เอฟ ซี คือหรือไม่คือครับผม ผลงาน ว่าเตรียมตะไคร้ใบมะกรูดได้เลยนะครับ เตรียมตะไคร้ขาใบมะกรูดได้เลย ดูท่าทางแล้ว น่าจะ น่าจะน่าจะ น่าจะไม่รอด ผมไม่รอด อืม อายุห้ากินเอสนะแต่เป็นการกำจัดศัตรูพืชไปน้ำนะครับผม เป็นอาหารน้ำเอสนะ ใครใดที่โลกสวยก็ ขออภัยนะครับผม อืม อืม ผมมาไม่ได้ลืม นะมันก็ลืม บัวผมหายอะไรโตแล้วเพราะว่า ตอนใส่เลยว่าจำได้นะปัญญาตอบมากเลย มีสมองจำเลยเลยแบบนี้ อ่ะตอนนี้ก็ใช้ที่นะ ทาง นี่ นี่รูมันนี้เอาเข้ามานี่นี่นี่ มานี่ อ่ะจากตรงนี้เรา เจียวเจียว อืม แบบนี้เลย เราโล่งแล้วมันจะวิ่งเร็ว หนูมันจะวิ่งพุดพลาดเลยครับ นี่รังนี่ รังมันดงนี่บ้านบ้านหนูอยู่ตรงนี้นะครับผม รูตรงนี้เหมาะเลยที่นะ ดูเอา สวยเลย เป็นระเติด โอ้รอยเท้าใหม่ๆรอยตีนใหม่ๆครับผม อืม อ่ะเดี๋ยวใส่เรียงกระดานดักเทน่าเลยนะครับผมไม่พี่นะ อืม ลองเบิ้งมันเป็นยังไงนะครับ แข่งกับแมวเบิ้งครับผมพี่ ดูทางมันเดินก่อนนี่ เห็นปะ จะยิงจ่าเอฟซี โอ้ยด้วย ลองเราของหนู ทางมั่วมันเลย ดูทางไหนทางไหนเอฟซีเลย เออเอาตรงนี้เลย อืม อืม ไม้ก่อน มองไม่ดีทุกวันนี้มองเออเลอร์แล้ว ครับผมโอเค อ่ะ นะครับผมเดี๋ยวผมก็สิหาใส่ อ่าเรื่อยๆนะครับ เอฟ ซี นะเดี๋ยว ยังไม่แรง ท่านข้ามยามกันนะครับผมยามกัน ได้หรือไม่ได้กันมาลุ้นกันนะครับผม เอฟ ซี นะ อ่า เดี๋ยวเราจัด วางให้ทั่วทุกทุกทุกจุดจนทุกจุดก่อน นี่ นะครับผม เห็นไหม หาท่อ ตัวหิน โอเคได้ปะ โอ้ สวยทั้งนั้นเลยจิ้มสวยเลย นี่ก็ใช่รูนี่นี่ ที่โป้งอีเป้งอย่างเต็มรู มาเนี่ยนี่นี่คอมนี่เอา ตรงนี้วะ เอาตรงนี้ก็ได้วะ อ่ะออกมาจากรูก็โดนเลยเลย นะครับผม เอฟ ซี อ่ะขอบคุณการรับชมนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามนะครับ เดี๋ยวมาแรงมาลุ้นมาแย่งน้ำกันนะครับผมรอครับรอสวัสดีครับ